ถ้าสารละลายมีปริมาณตัวละลายมากกว่า เรียกว่าสารละลายเข้มข้นนะครับถ้าสารละลายมี ปริมาณตัวละลายน้อยๆนะครับเราเรียกว่า สารละลายนั้นเป็นสารละลายเจือจางเราสามารถบอก ความเข้มข้นของสารละลายได้เป็นส่วนใหญ่จะบอกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนี้ แต่ถ้า เรียนรู้ลึกขึ้นไปใช้ในชีวิตประจำวันขึ้นไปก็จะเป็นบอกในส่วนของ ส่วนในล้านนะครับ หรือ ppm หรือว่าส่วนในพันล้าน ppb นั่นเองนะครับ หรือ ใน เรียนขั้นสูงต่อไปนักเรียนก็จะรู้ว่าในหน่วยของโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเพิ่มขึ้น นะครับ นะความเข้มข้น ถ้าเราบอกเป็นหน่วยร้อยละ เราจะแบ่งได้เป็น3อย่าง ก็คือ ร้อยละโดยมวลนะครับ ร้อยละโดยปริมาตร และก็ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนั่นเอง ความเข้มข้นของร้อยละ โดยมวลหมายความว่า เราจะ บอกถึงปริมาณของ ตัว ละลายมีหน่วยเป็นกรัมได้บอกหน่วยเป็นกรัม และก็ปริมาณของสารละลายมีหน่วยเป็นกรัมเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าสารละลายนั้นมีตัวละลายกี่กรัมในสารละลาย100กรัม นะ หน่วยโดย ร้อยละโดยปริมาตร ก็คือเราจะบอกว่าความเข้มข้นของสารละลายนั้น มีตัวละลายกี่ ปริมาตรเท่าใดในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับว่าจะมีปริมาตร10ลูกบาศก์เซนติเมตร20ลูกบาศก์เซนติเมตรในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนความเข้มข้นของสารละลายร้อยละโดยปริมาตรโดยมวลต่อปริมาตร นั่นก็คือจะบอก ปริมาณของ สารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีตัวละลายอยู่กี่กรัม นะครับ นี่ก็คือเป็นการบอก หน่วยปริมาณของความเข้มข้นของสารละลาย เรามาดูสถานการณ์ของสารละลายที่เป็นของแข็งกันบ้างนะครับ ในสถานการณ์นี้ ดูตารางนะครับ ตารางปริมาณคิดเป็นร้อยละของโลหะชนิดต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของเหรียญประเภทต่างๆนะตารางนี้ก็จะบอกว่า มีเหรียญอยู่4ประเภทนะครับ แล้วแต่ละประเภทก็จะประกอบด้วยโลหะ A B C D E แต่ละ เหรียญแต่ละประเภทก็จะประกอบด้วยโลหะแตกต่างกันสัดส่วนแตกต่างกันนะครับคำถามว่า จากตารางถ้าโลหะ C และ E มีสมบัติเป็นสารแม่เหล็ก นะครับเหรียญใดที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ นั่นแสดงว่า เหรียญที่มีโลหะ C และ E เป็นองค์ประกอบแม่เหล็กจึงจะดูดได้เพราะ C และ E มีสมบัติเป็นแม่เหล็กเพราะฉะนั้นมาดู C และ E ที่มี C และ E ที่มีองค์ประกอบก็คือเหรียญประเภทที่2นะครับเหรียญประเภทที่3แล้วก็เหรียญประเภทที่4เพราะฉะนั้นเหรียญประเภทที่2 3 4แม่เหล็กดูดได้แต่เหรียญประเภทที่1 C และ E ไม่ได้เป็นองค์ประกอบเลยก็ไม่สามารถแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะครับ สถานการณ์ต่อไปเป็นสถานการณ์ของการ ระเหยแห้งของ สารละลายเขาบอกว่าถ้านำของเหลวชนิดหนึ่งไประเหยแห้งพบว่าไม่มีสารใดเหลืออยู่ในภาชนะเลย การสรุปเกี่ยวกับของเหลวชนิดนี้คืออะไร นะครับ เมื่อระเหยแห้ง ไม่ระเหยไปหมดแล้วไม่มีสารใดเหลืออยู่ หลักการของการระเหยแห้งคือว่าถ้ามีสารเหลืออยู่นั่นก็แสดงว่ามีส่วนที่เป็นของแข็งผสมอยู่ใน สารละลายหรือในของเหลวชนิดนั้นเพราะฉะนั้น น่าจะเป็นคำตอบคือว่าไม่มีของแข็งเป็น องค์ประกอบเลยนะครับ นะ อีกสถานการณ์หนึ่งที่ เกิดขึ้นก็คือการให้ นักเรียน ได้ทำการเปรียบเทียบหรือว่าคำนวณหาว่า สารละลายร้อยละเท่าไหร่นั้นจะเตรียมได้อย่างไรบ้างนะครับสถานการณ์นี้มีบอกว่ามีเกลือแกงอยู่270กรัมถ้าต้องการเตรียมน้ำเกลือเข้มข้นร้อยละ30โดยมวลต่อปริมาตรจะสามารถเตรียมน้ำเกลือได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นร้อยละ30หมายความว่าสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมี เกลือแกงอยู่30กรัมเพราะฉะนั้น ถ้าเกลือแกง270กรัม เมื่อมาคำนวณแล้วจะต้อง ได้สารละลายน้ำเกลือทั้งหมด900ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับนี่คือการคำนวณ นั่นโดยการเทียบ จาก30กรัมในน้ำเกลือ100ถ้า270กรัมจะมีสารละลายเท่าไหร่ก็คือ100คูณ270หารด้วย30ก็ได้900ลูกบาศก์เซนติเมตรเอง อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะสถานการณ์นี้เป็นการเปรียบเทียบ ของสารละลายที่ความเข้มข้นแตกต่างกันนะครับซึ่ง มีปริมาณ ของสารละลายและปริมาณของตัว ละลายที่แตกต่างกันนะในตารางนี้เตรียมสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์โดยใช้ส่วนผสมในปริมาณที่กำหนด ในตารางนะครับ ถามว่า จากข้อมูลสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ในบีกเกอร์ใด มีความเข้มข้นมากที่สุด เพราะฉะนั้น ผู้นักเรียนต้องวิเคราะห์จากตารางว่า ทำทั้งหมด ว่ามีปริมาตรรวมเท่าไหร่ แล้วเทียบ กับไปสู่ปริมาตรเป็น100เพราะฉะนั้นสารละลายแต่ละชนิดจะมีความเข้มข้น เท่าไหร่นั่นเองนะครับ นะ สรุปว่า สารละลายที่ นักเรียนสามารถที่จะคำนวณได้เปรียบเทียบได้ปรากฏว่าสารละลายที่ 4 นั่นเองซึ่งมีความเข้มข้น80%นะครับ มากกว่าสารละลายบีกเกอร์ 1 2 และ 3 ครับมาดูอีกสถานการณ์หนึ่ง ก็คือเกี่ยวกับ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับสถานการณ์นี้บอกว่าเด็กชายณเดชน์ต้องการทดลองเรื่องการละลายของสารในตัวทำละลายต่างกัน โดยใช้น้ำและแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายการทดลองนี้มีอะไรเป็นตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะครับ การทดลองนี้จะเห็นได้ว่า เขาต้องการ ศึกษาการละลายของสารนะครับ ในตัวทำละลายที่ต่างกัน เพราะฉะนั้น ตัวแปรต้น ที่มันแตกต่างกันก็ให้แตกต่างกันก็คือตัวทำละลายนะครับเป็นตัวแปรต้น ตัวแปรตามก็คืออะไร ความสามารถในการละลายของสาร ที่จะละลายได้ในตัวทำละลายที่แตกต่างกันนะครับนั่นคือตัวแปรตาม นะครับ อีกสถานการณ์หนึ่งเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับอุณหภูมิ ของตัวทำละลายมีผลต่อปริมาณการละลายของตัวทำละลาย ทีนี้เราวิเคราะห์จากกราฟนะมีวิเคราะห์จากกราฟว่ากราฟเป็นอย่างไรในนี้จะมีกราฟหลายเส้นว่าของสารแต่ละชนิดจะมีความสามารถในการละลายในตัวทำละลายชนิดเดียวกันแต่มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน นะครับ ในกราฟที่เราที่เป็นเส้นตรงนี้มันจะเป็นแสดงว่ามันมีการเพิ่มอย่างคงที่นะครับอันนี้โซเดียมคลอไรด์นี้ไม่ว่าอุณหภูมิสูงมากน้อยเท่าไหร่ก็จะ เพิ่ม ไม่ค่อยมากนะครับแต่เนี่ยโพแทสเซียมไนเตรต จะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นไปเรื่อยจะมีการละลายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นที่อุณหภูมิเดียวกันเราจะเห็นได้ว่าสารแต่ละชนิด ในตัวทำละลายชนิดเดียวกันที่อุณหภูมิเดียวกันสารแต่ละชนิดจะมีความสามารถในการละลายในสารละลายนั้นได้แตกต่างกันนะครับ นะจากนั้นก็มาเข้าสู่การสารละลายกรดเบส สารละลายกรดเบส เขาจะบอกว่า มาตรวัดที่วัดความเป็นกรดเป็นเบสนั่นก็คือค่า pH นะซึ่งสามารถบอกค่าความเป็นกรดและเป็นเบสได้ตั้งเป็นตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 14 pH 0 ถึง 6 นั่นคือแสดงความเป็นกรด 7 นี่คือมีสมบัติของสารละลายนั้นเป็นกลาง และ 8 ถึง 14 สารละลายนั้นมีสมบัติเป็นเบสนะครับกรณีนี้ใช้กรณีของ สารละลายกรดเบสที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ นะเพราะฉะนั้น pH นี้มันย่อมาจากอะไรก็มาจากค่าทางคณิตศาสตร์ก็คือ ลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนั่นเองนะครับการทดสอบความเป็นกรดเบสเราจะต้องใช้ สารละลาย indicator มาทดสอบเพราะสารละลาย indicator สามารถเปลี่ยนสี ได้หลายสีใน สารละลายที่เป็นกรดและเบสนะครับสีมันจะแตกต่างกัน นะ มาดูว่าสารละลาย Universal Indicator นี้ มันจะสามารถเปลี่ยนสีได้หลายสีจาก pH ตั้งแต่ 0 ถึง 14 เพราะ Universal Indicator มีสารละลายหลายๆชนิดสารละลาย Indicator หลายๆชนิดผสมกันอยู่ในนั้น นะ พอมาดูตารางนะครับ ช่วงตารางการเปลี่ยนสีของ Indicator บางชนิด เราพบว่า Indicator แต่ละชนิดจะมีช่วงการเปลี่ยนสีในช่วงของกรดและเบส ที่ pH แตกต่างกัน นะบางเช่น Methyl Orange จะให้ pH ที่ต่ำกว่า 3.2 จะมีสีแดง แต่ถ้ามากกว่า 4.4 จะเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างนี้จะเป็นสีระหว่างสีแดงผสมกับสีเหลืองนั่นก็คือประมาณสีส้มออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาดูว่าสารละลายชนิดหนึ่งมี pH เท่ากับ 4 นะครับ pH เท่ากับ 4 เรามาดูตารางนี้เลยว่าไอ้สิ่งที่ pH เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นถ้าใน methyl red จะออกสีแดงใน methyl orange จะออกสี แดงเช่นเดียวกันแต่พอลิตมัส 4 ก็คือจะอยู่สีแดงเหมือนกัน ถ้าเป็น bromthymol blue ให้สีเหลือง phenol red ให้สีเหลืองและก็ฟีนอฟทาลีนก็ใสไม่มีสีนะครับมาดูสถานการณ์นะครับว่าถ้า indicator แต่ละช่วงการเปลี่ยนสี pH ดังตารางนี้นะครับ สารละลายตัวอย่างชนิดหนึ่งเมื่อนำมาทดสอบด้วย indicator ชนิดต่างๆได้ผลดังนี้นะครับถ้าฟีนอฟทาลีน จะไม่มีสี bromothymol blue สารละลายมีสีเหลือง bromophenol blue สารละลายมีสีเหลืองสารละลายตัวอย่างนี้ควรมี pH เท่าใดนะครับถ้าสีเหลือง นั่นแสดงว่า มันจะต้อง pH ต่ำสุดใน bromophenol blue ก็คือ 3 เพราะฉะนั้น ถ้ามันต่ำ pH ต่ำกว่า 3 ตั้งแต่ 3 ลงมาเนี่ย จะ มีสีเหลืองใน bromothymol blue มีสีเหลืองใน bromophenol blue และก็สาหร่ายไม่มีสีในฟีนอฟทาลีนเพราะฉะนั้น pH นี้ควรมี pH ตั้งแต่ 3 ลงมานะครับ นะ มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปฏิกิริยาเคมีการสาร เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องเกิดสารใหม่เกิดขึ้น การที่จะบอกเขียนบอกปฏิกิริยาเคมีนั้นๆเราสามารถใช้สมการเคมีเขียนบอกได้ สมการเคมีจะประกอบด้วยสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์นะครับอาจจะรูปของสูตรสัญลักษณ์สารเคมีหรือ อาจจะบอกได้รูปของ ประโยคบอกเล่านะครับเช่นชื่อสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ หรือโซเดียมคาร์บอเนตบวกกับน้ำส้มสายชูได้โซเดียมแอซิเตตบวกคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ นี่คือ นะบางครั้ง นักเรียนควรจะต้องรู้ด้วยว่า สูตร เคมีของสารแต่ละชนิดที่เราเจอบ่อยๆที่เราพบกันบ่อยๆมันมีสูตรว่าอะไรได้บ้างนะควรจะรู้บ้างเพราะ ในการทดสอบบางครั้ง ก็จะมีสูตรสารเคมีง่ายๆมาให้ด้วยนะครับ นะ มาดูสถานการณ์ตัวนี้นะครับ สถานการณ์ที่บอกว่า พิจารณาสมการต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม นะครับ ก่อแก๊สไฮโดรเจนบวกแก๊สออกซิเจนได้น้ำ แมกนีเซียมบวกแก๊สออกซิเจนได้แมกนีเซียมออกไซด์กรดไฮโดรคลอริกบวกโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้โซเดียมคลอไรด์และน้ำ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องเกิดเป็นสารใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากสมการต่อไปนี้ที่เราเห็นทั้ง3สมการ จะเห็นว่ามีสารใหม่เกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีสารเดิมอยู่เลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าทั้ง3ปฏิกิริยานี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง มาดูสถานการณ์สุดท้าย นะครับเขาบอกว่า สถานการณ์นี้บอกว่ายาลดกรดประกอบด้วยแมกนีเซียมออกไซด์และแมกนีเซียมคาร์บอเนต อัดเป็นเม็ดโดยผสมกับแป้ง เมื่อนำเม็ดยามาบดให้เป็นผงในภาชนะ A แล้วนำมาทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกในปริมาณมากเกินพอในภาชนะ B พบว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้น เมื่อกรองแป้งออกแล้วนำสารละลายที่ได้ไปต้มไล่กรดในภาชนะ C จะเหลือของแข็งสีขาว จากการทดลองนี้สารใดบ้างที่จัดเป็นสารบริสุทธิ์